สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูน้ำฝนนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเจอเด็กๆนะคะ Today we will learn about greeting in use. วันนี้เราจะมาพบกับบทเรียน greeting in use. What does greeting mean? Greeting แปลว่าอะไรคะเด็กๆ Greeting แปลว่าการทักทายค่ะ แล้ว in use ล่ะ In use แปลว่าการใช้ ฉะนั้นสองคำรวมกันก็จะแปลว่า การทักทายที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งการทักทายนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องตามบุคคลและกาลเทศะนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนใช้ถูก คนที่เราทักทายหรือเราสนทนาด้วย ก็จะรู้สึกประทับใจในตัวนักเรียนค่ะว่า ทักทายเขาได้ถูกต้อง แล้วให้เกียรติมีมารยาทกับเขาค่ะ ก่อนอื่น ครูน้ำฝนต้อง May I introduce myself? แนะนำตัวเองก่อนนะคะ My name is พัทวิสาจันทพิมพ์ My nickname is น้ำฝน but you can call me Teacher Rainy. I am English teacher at Chiang Rai Municipality School 7. Nice to meet you. นี่เป็นการทักทายเริ่มต้นที่คนเพิ่งจะรู้จักกันนะคะ เป็นการแนะนำตัวสั้นๆ ง่ายๆ นักเรียนสามารถพูดได้ค่ะ พูดตามครูน้ำฝนได้เลยนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนในวันนี้มีทั้งหมด 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 เมื่อนักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนมีความรู้ นักเรียนจะนำไปปรับใช้ในการใช้กับการทักทายกับบุคคล และกาลเทศะได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการแต่งประโยคค่ะ ให้เหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะได้อย่างถูกต้องนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เราต้องไปเช็คอินสติกันก่อนค่ะ การเช็คอินสติแปลว่า นักเรียนจะได้ดูคลิป 1 คลิปนะคะ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆ เวลานักเรียนดูแล้วให้ตั้งใจดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตอบคำถามครูน้ำฝนค่ะว่า นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้าง จากคลิปคลิปนี้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปลุยกันเลยค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการเช็คอินสตินะคะ คลิปนี้นักเรียนดูแล้วนักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาลองมาสรุปสถานการณ์กันนะคะว่าคลิปนี้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เป็นไงคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายทั้งหมด 3 คนค่ะ ที่จะต้องมีอุปสรรคในการเดินข้ามไปก็คือแอ่งน้ำ คนที่ 1 ไม่ได้คิดอะไรเลย เห็นแอ่งน้ำปุ๊บถลกขากางเกงขึ้น แล้วก็เดินไป คนที่ 2 ก็เดินพยายามเขย่งข้ามเพื่อไม่ให้รองเท้าโดนกับน้ำหรือตัวเองเปื้อน แต่สำหรับคนสุดท้ายค่ะ เป็นนักเรียน เขาคิดค่ะว่าถนนเส้นนี้เขาอาจจะต้องสัญจรทุกวัน เขาจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร อย่างง่ายๆที่เขาคิดได้ในตอนนั้นคือ ไปหาก้อนหินมา หยิบวางเรียงกันเพื่อให้เป็นสะพาน แล้วให้ตัวเองเหยียบข้ามไป เพื่อจะไม่ให้รองเท้าหรือถุงเท้าของตัวเองเปียก อันนี้คือวิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ คือคิดนิดนึง เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ให้กับคนอื่นๆด้วย เพราะว่าเมื่อเด็กผู้ชายคนนี้คิด เอาก้อนหินมาวางเรียงกัน เขาสามารถแก้ปัญหาให้กับตัวเขาเอง แล้วกับบุคคลอื่นๆ ที่จะต้องใช้เส้นทางนั้นในการเดินทางได้ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะข้อคิดที่ได้ในวันนี้ เพียงเราคิดสักนิด เราสามารถช่วยตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมของการเช็คอินสติ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้รับอะไรบ้าง ตอนนี้การเช็คอินสติจะทำให้นักเรียนมา focus on เนื้อหาที่ครูน้ำฝนจะสอนต่อไปนี้ใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังเอ่ย กับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันแล้ว Greeting in Use ค่ะ ไปกันเลยค่ะ Yo yo, what's up, man? Yo yo yo, what's up? What's up, man? วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการทักทายที่เป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการกันนะคะ พร้อมกันแล้ว Let's go! Yo yo! สงสัยกันบ้างไหมคะว่าการทักทายในภาษาอังกฤษเนี่ยมีการทักทายทั้งหมดกี่แบบด้วยกัน บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามีแต่คำว่า good morning, good afternoon, good evening, good night แค่นี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะคะ มีการทักทายที่แบบเป็นทั้งทางการและไม่เป็นทางการด้วย วันนี้นะคะจะมานำเสนอการทักทายภาษาอังกฤษที่นิยมใช้กันทั่วไปนะคะ ทั้งหมด 10 คำ เริ่มที่คำที่ 1 นะคะ คือคำว่า hello H E L L O hello เป็นการทักทายที่เป็นทางการนะคะ คือเราใช้ได้กับทั้งผู้ใหญ่กว่าเพื่อนกันหรือคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ ฉะนั้นคำว่า hello ใช้กับทั้ง 3 ประเภทเลย คนทั่วไปทั้ง 3 อย่างเลย เป็นคำพูดที่ทักทายแล้วสุภาพนะคะ และสามารถใช้กับการรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ เวลาเรารับโทรศัพท์ก็จะพูดคำว่า hello นะคะ อันนี้คือคำที่ 1 hello ส่วนคำที่ 2 นะคะ คือคำว่า hey H E Y hey เป็นการทักทายที่ใช้สำหรับคนที่รู้จักกันมาแล้ว เป็นคำพูดที่ไม่เป็นทางการ และอาจจะใช้ได้กับเพื่อนที่รู้จักกันมาแล้ว หรือคนที่อ่อนกว่าเราก็ได้นะคะ อันนี้คือคำพูดที่ 2 hey ต่อไปคำพูดที่ 3 นะคะคำพูดที่ 3 คือ hi คำนี้นะคะ hi H I hi เป็นคำพูดที่เราได้ยินกันบ่อยครั้งนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นทางการเหมือนกัน ใช้กับคนที่รู้จักกันมาแล้ว ไม่สามารถ คือไม่นิยมใช้กับการทักทายผู้ใหญ่ อาจจะใช้กับเพื่อน หรือคนที่อ่อนกว่า และคนที่รู้จักกันมาแล้วเท่านั้นนะคะ และ hi นะคะ เวลาเราทักคำว่า hi เนี่ย จะมีความรู้สึกว่าเราร่าเริงมากกว่าคำว่า hey ซะด้วยซ้ำไป เวลาเราทักทาย เวลาเราเจอหน้ากัน ถ้าใช้คำว่า hi ดูร่าเริงสดใสกว่าคำว่า hey โอเคนะคะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างสองคำนี้นะคะ ต่อไปคำที่ 4 นะคะ hey ya hey ya H E Y A hey ya คำนี้จะใช้สำหรับคนที่รู้จักกันมาเป็นอย่างดี เพื่อนสนิทนะคะ เพราะว่าคำนี้ใช้กับเพื่อนสนิททักทายกัน ฟังแล้วรู้สึกว่า friendly มีความเป็นมิตรมากนะคะคำนี้ใช้กับเพื่อนสนิทนะคะ นิยมใช้กับเพื่อนที่รู้จักกันมาแล้ว และสนิทด้วยนะคะ hey ya สำหรับคำที่ 5 นะคะคำว่า hiya Hiya H I Y A Hiya คำนี้จะเป็นคำที่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นคนใช้ในการทักทายกันผู้หญิงนะคะ นิยมว่าเน้นนะคะคำว่าผู้หญิงเป็นคนทักทายนิยมใช้คำว่า Hiya เพราะว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเวลาเราขึ้นเสียงขึ้นแบบ Hiya ทำเสียงแบบหวานหวานอ่อนๆจะเป็นการแบบทักทายเป็นของผู้หญิงเป็นศัพท์ที่นิยมใช้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ผู้ชายจะไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่ ต่อไปนะคะคำที่ 6 นะคะ howdy howdy H O W D Y howdy คำนี้เป็นคำที่คนอเมริกานิยมใช้เหมือนกับคำว่า hey เพราะว่าเป็นการทักทายที่ไม่เป็นทางการ ใช้กับคนที่รู้จักกันมาแล้ว ใช้กับคนที่เป็นเพื่อนเพื่อนสนิท หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะ howdy ต่อจากนี้คำที่ 7 7 แล้วนะคะ yo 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 คำนี้เคยได้ยินใช่ไหมคะ Y O yo คำนี้นะคะ นิยมสำหรับวัยรุ่นค่ะ นิยมใช้เป็นการทักทายที่แบบวัยรุ่นคนคุ้นเคย เป็นคำที่วัยรุ่นเป็นศัพท์แสลงที่นิยมใช้กันนะคะ yo โอเคนะคะ ต่อไปนะคะคำที่ 8 แล้วนะคะคำที่ 8 ก็คือคำว่า alright alright A L R I G H T alright alright เป็นคำทักทายที่ทั้งคนอังกฤษแล้วก็คนอเมริกันเนี่ยนิยมทักทายกันคนที่เป็นเพื่อนกัน นิยมทักทายคำนี้คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นักเพราะว่าไม่ค่อยนิยมในเมืองไทยสักเท่าไหร่แต่ว่าอังกฤษและก็อเมริกันนิยมใช้นะคะสำหรับคนที่เป็นเพื่อนกันทักทาย alright alright โอเคนะคะ ต่อไปคำที่ 9 และคำที่ 10 ขอรวบทีเดียวเลยนะคะคำที่ 9 และคำที่ 10 นะคะ เพราะว่ามีความหมายเหมือนกัน คือคำว่า what's up what's up W H A T แล้วก็ apostrophe s แล้วก็คำว่า up up นะคะ กับคำว่าสั้นๆ ตัดให้เป็นแค่ย่อแค่นั้นก็คือคำว่า sup เฉยๆก็ได้ 9 และ 10 คือคำเดียวกันนะคะ what's up หรือย่อก็คือคำว่า sup เฉยๆ คำนี้เป็นคำที่นิยมใช้กันสำหรับคนที่รู้จักกันมาก่อน เป็นคำพูดที่ทักทายสำหรับวัยรุ่น หลังต่อจากคำว่า yo แล้วก็ต่อด้วยคำว่า what's up คำนี้เป็นคำที่วัยรุ่นเนี่ยนิยมใช้กัน มันก็จะดูเก๋ๆขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้นิยมนะคะสำหรับวัยรุ่น วัยรุ่นเราก็เน้นตั้งแต่อายุตั้งแต่ 13 ปีจนถึง 30 ปี ที่นิยมใช้คำนี้กันได้อยู่นะคะ
หนึ่งสอง
ไม่สรุปทั้งหมดเหรอ สรุปไหม ไม่ต้องสรุปแล้วเนาะ
ไม่ต้องสรุปแล้ว
ไม่ต้องสรุปแล้ว แล้วก็
โอเค
ฝากกดติดตามเนาะ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Teacher Story ติดตามความรู้ใหม่ๆกันได้ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Yo yo, what's up, man? จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ น่าคุ้นๆไหมคะ คนที่อยู่ในคลิปกับคนตรงนี้ เหมือนหรือต่างกันคะ นอกจากหน้าคนที่พูดแล้วนะคะนักเรียนจำอะไรได้ไหมจากการดูคลิปค่ะ How many words in the clips? มีวิธีการทักทายหรือคำทักทายทั้งหมดกี่คำในคลิปคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 10 คำนะคะ 10 words นักเรียนบอกครูน้ำฝนได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างอาจจะไม่ต้องเรียงกันก็ได้นะ เอาที่นักเรียนสามารถจำได้จากเมื่อกี้ค่ะ จำได้ไหมคะ ให้เวลาคิด 10 วินาทีค่ะ 10 second minutes. คิดได้แล้วนะคะคำที่ 1 เรามาทวนกันเลยนะคะคำที่ 1 ก็คือคำว่า hello ฟังนะคะ Number two, hey. Number three, hi. Number four, hey ya. Number five, hiya. And number six, howdy. Number seven, yo. Number eight, alright. Number nine and number 10 is what's up and sup. ถูกกันบ้างไหมคะ 10 คำนี้ มาค่ะ จบคลิปกันแล้ว เรามาตอบคำถามเพื่อทบทวนความรู้กันนะคะว่า เราจะสามารถตอบคำถามได้ถูกต้องหรือไม่ จาก 10 คำทักทาย ครูน้ำฝนมีซ้ำ3คำทักทายค่ะ ที่ต้องการมาถามนักเรียนเพื่อเป็นการ challenge ว่านักเรียนสามารถตอบคำถามได้ไหมนะคะสำหรับ for the first question คำถามที่ 1 ถามว่าคำทักทายใด ที่นิยมใช้ผู้หญิงเป็นคนกล่าวคำทักทายค่ะ ผู้หญิงเป็นคนกล่าวนะคะ Only women that usually for use it. คำว่าอะไรคะ นักเรียนต้องซื่อสัตย์นะอย่ากลับไปเปิดดูนะคะอาจลองทายก่อน ลองตอบคำถามครูน้ำฝนก่อนนะคะว่าคือคำว่าอะไร One, two, three, go. Answer is คำว่าอะไรคะ ช่วยกันตอบนิดนึง Hiya H I Y A Hiya เป็นคำพูดที่ผู้หญิงเป็นคนกล่าวทักทายนะคะ ผู้หญิงนิยมใช้ในการทักทายเพื่อน หรือว่าเพื่อนสนิท โอเคนะคะคำถามที่ 1 ผ่านไปแล้วนะ ต่อไป next ค่ะ For the second question คำถามที่ 2 นะคะ ถามว่าคำทักทายใดที่ชาวอังกฤษและชาวอเมริกัน นิยมใช้ในการทักทายเพื่อนสนิทค่ะ English and American usually for use for close friends. ตอบได้ไหมคะ ต้องมีทั้ง both นะคะ ก็คือทั้ง American แล้วก็ English ด้วยค่ะ คำว่าอะไรคะ คำนี้คนไทยไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่ เราอาจจะไม่คุ้นหูนะคะ Three, two, one. Answer is alright. ถูกต้องค่ะ ใครที่ตอบเหมือนคุณน้ำฝนมีไหมคะ Alright A L R I G H T alright เป็นคำทักทายที่นิยมใช้สำหรับเพื่อนสนิทที่ชาวอังกฤษแล้วก็ชาวอเมริกันนิยมใช้กันนะคะ And the last question is คำทักทายใดที่นิยมใช้ทักทายแบบเป็นทางการ แบบเป็นทางการนะคะ polite ด้วยแล้วก็ formal เป็นทางการ น่าจะตอบได้นะ Very easy questions ง่ายมาก ๆ เลยจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ คำแรกเลยก็คือคำว่า hello hello คำนี้นะคะเป็นคำพูดที่สุภาพ เราสามารถใช้ได้กับทุกวัย กับทุกบุคคล ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า อายุเท่ากัน หรืออายุที่น้อยกว่าเรานะคะ เป็นคำพูดที่สุภาพมากๆ หากเราไม่รู้ว่าเขาอายุมากหรือน้อยกว่าเรา เราก็ใช้คำนี้ในการทักทายเพื่อเป็นคำพูดกลางๆ และสุภาพด้วยค่ะ ซึ่งการเลือกใช้ในครั้งนี้ ครูน้ำฝนมี situation ค่ะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และเป็นการทดสอบด้วยว่า นักเรียนสามารถเลือกใช้การทักทายได้ถูกต้องตามสถานการณ์ หรือตามบุคคลหรือเปล่า อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าครูน้ำฝนจะเอาอะไรมาทดสอบ ให้ทาย ถูกต้องค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะรู้จักแล้ว หรือนักเรียนบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ วันนี้ครูน้ำฝนขอนำเสนอแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Padlet แอปพลิเคชัน Padlet P A D L E T Padlet นะคะ เป็นแกลเลอรี่ที่สามารถนำเสนอผลงานของนักเรียนได้ เวลานักเรียนอาจจะเหมือนกับฟีดของ Facebook ที่นักเรียนมีอะไรก็ไปโพสต์ข้อความไว้ ก็จะมีคนมาคอมเมนต์กดไลค์ให้กับนักเรียนนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ Padlet ในการนำเสนองาน การบ้าน โครงงาน โครงการของเราได้นะคะทีนี้เรามาดูที่แอปพลิเคชัน Padlet กันค่ะ ว่านักเรียนจะเข้าใช้ได้อย่างไร ตามครูน้ำฝนมาดูได้นะคะ มาเลยค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน Padlet ที่เราจะนำมาในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้สมาร์ทโฟนของตัวเองนะคะ สแกน QR code ที่หน้าจอค่ะหลังจากนั้นมันก็จะมีไฟล์ที่เด้ง pop up ขึ้นมานักเรียนคลิกลงไปนะคะ แล้วหน้าตา Padlet ของนักเรียนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นหรือยังคะ Padlet ของนักเรียนนะคะ ครูน้ำฝนตั้งคำถามไป ทั้งหมดมีทั้งหมด four situation ถามว่านักเรียนจะใช้การทักทายแบบไหน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ครูน้ำฝนให้นักเรียนดูที่ช่องแรกนะคะ ช่องแรกบอกว่า close friend สำหรับเพื่อนสนิท นักเรียนจะทักทายเขาว่าอย่างไร นักเรียนคลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ type your nickname, your class and your number ลงไป และให้ make a sentences for conversation แต่งบทสนทนาให้ครูน้ำฝนสั้นๆ เอาแค่ 2 ประโยคพอ มี A and B ดูตัวอย่างของครูน้ำฝนนะคะ ครูน้ำฝนเขียนว่า Hi Jane, how are you? B ก็ตอบว่า I'm fine, thank you, and you? แบบนี้ค่ะ ครูน้ำฝนเลือกคำว่า hey มาสำหรับเพื่อนที่สนิทกัน ซึ่งมันอาจจะมีอีกหลาย ๆคำนักเรียนอาจจะไม่เหมือนของครูน้ำฝนก็ได้นะคะ แต่ต้องเลือกใช้ให้ถูกแบบนี้เป็นต้น เอาแบบ short conversation และยังเหลืออีก 3 สถานการณ์นะคะ three situation นักเรียนก็สามารถไปคลิกบวก แล้วก็ตอบคำถามให้ครูน้ำฝนแบบนี้ค่ะ นักเรียนจะต้องทำทั้งหมด four situation นะคะ อย่าลืมทำให้ครบนะคะ แล้วครูน้ำฝนจะเข้ามาตรวจค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแอปพลิเคชัน Padlet น่ารักไหมคะ so cute ไหมคะมีประโยชน์กับนักเรียนไหมเอ่ย อย่างน้อยก็เป็นกระดานในการสนทนากับเพื่อนๆได้ใช่ไหมคะ เวลานักเรียนเห็นการตอบของเพื่อนๆเพื่อนตอบมาแล้ว ถ้านักเรียนชอบนะคะ นักเรียนสามารถไปกดหัวใจ มอบ mini heart ให้กับเพื่อนได้ และสามารถ write comment ถ้าสมมุติว่าเพื่อนนักเรียนตอบถูกแบบโดนถูกใจถูกต้องนักเรียนก็ไปพิมพ์ได้ค่ะ It's alright, that's great, it's okay แบบนี้นะคะ นักเรียนกดใช้ได้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเอาไว้คอมเมนต์ซึ่งสามารถเป็นแกลเลอรี่ในการนำเสนอผลงานของนักเรียนก็ได้นะคะ และสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ ในการเรียนวันนี้จะต้องมี Quiz ค่ะ Quiz Quiz ก็คือการทดสอบย่อย วันนี้ให้นักเรียนทำข้อสอบย่อยจาก Google Form ทำได้นะคะ ครูน้ำฝนมีลิงก์แปะไว้ให้ แล้วก็มี QR code ค่ะ มีทั้งหมด 10 ข้อ หากนักเรียนตอบถูกนะคะ นักเรียนก็จะทราบคะแนนว่าใน 10 ข้อนี้ นักเรียนได้ทั้งหมดกี่คะแนน แต่ว่านักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อบอกครูน้ำฝนด้วยนะคะ Write your nickname plus your number สุดท้ายถ้านักเรียนทราบคะแนนของนักเรียนแล้ว นักเรียนรู้แล้วว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมเอาไปปรับใช้ เอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ในการทักทาย Greeting in use ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เลือกใช้ให้ถูกคนถูกกาลเทศะกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูน้ำฝนดีใจมากค่ะที่ได้มาพบเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ